ด้านบนจะมีห้องนอน สองห้องนะ แล้วก็ห้องน้ำสองห้องท่านผู้ชม เออในส่วนของห้องนอนห้องที่หนึ่งของ ชั้นสองนะครับ สามจุดเก้าคูณสี่เมตรท่านผู้ชม นี่นะ สามจุดเก้าคูณสี่เมตร ส่วนหน้าต่าง เป็นบานสไลด์นะครับ นี่ โหเปิดหน้าต่างลมเย็นเลย มีกำแพงรั้วรอบขอบชิดนะครับเห็นไหมอันนี้ก็เป็นลำไยหลังบ้าน นี่นะครับประมาณนี้นะ ปิดปิดปิด มาทีนี้เราไปชมในส่วนของ ห้องนอนห้องที่สองฝั่งนี้นะครับ ในส่วนห้องนอนห้องที่สอง สามคูณสี่เมตร นี่นะครับ หน้าต่างบานสไลด์นะสองฝั่งเลย ด้านบนเป็นไฟซาลาเปาท่านผู้ชม ความสูง จากพื้นถึงด้านบนนะครับสองเมตรแปดสิบนะท่านผู้ชมนะ ส่วนซ้ายมือ เป็นห้องน้ำนะครับอย่างสวยเลย ออกแนวแนวสีชมพูนะครับนี่นะ เอ่อขนาดห้องน้ำ สองจุดเจ็ดคูณสี่เมตรท่านผู้ชม นี่นะชักโครกนะอ่างล้างหน้าแล้วก็พัดลมดูดอากาศนะครับ นี่นะท่านผู้ชมนะสวยๆส่วนฝั่งนี้ ติดตั้งฝักบัวนะครับ ถ้ากับแยกส่วนเปียกส่วนแห้งนะครับชัดเจนนะท่านผู้ชมนะ อ่าแล้วก็หน้าต่างตรงนี้สามบานนะครับเป็นบานเกล็ดนะครับท่านผู้ชมนะ นี่นะสวยๆโอ้โหถือว่าดีมากเลยนะ โอ้โหยังสวยเลยห้องน้ำกระเบื้องสวยงามมากเลยนะ นี่ ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมนะสวยๆนะขนาดแจ้งแล้วนะครับขนาด สองจุดเจ็ดคูณสี่เมตรนะครับห้องน้ำนะครับ นี่นะ ปุ๊บมา ทีนี้ ฝั่งนี้ เราไปชมในส่วนห้องครัวในส่วนห้องครัวเนี่ยมีห้องน้ำหนึ่งห้องนะครับท่านผู้ชม นี่กระเบื้องเจ้าของเขาเลือกกระเบื้องได้สวยมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมนี่นะ ตรงนี้จะเป็นในส่วนเคาน์เตอร์ครัว เรามาชมในส่วนของห้องน้ำนะครับ หนึ่งจุดสองคูณสองจุดแปด เมตร ห้องน้ำติดตั้งพัดลมดูดอากาศนะครับฝักบัวนะครับแล้วก็ชักโครกท่านผู้ชมส่วนฝั่งนี้เป็นอ่างล้างหน้านะครับ นี่ ติดตั้งบล็อกแก้วนะครับนี่นะ นี่ถัดมา ตรงนี้เป็นในส่วนของห้องครัว เออเคาน์เตอร์นะครับยกขึ้นมาเนี่ยอยู่ที่แปดสิบเซนนะท่านผู้ชมนะ เนี่ยนะยกขึ้นมาเนี่ยนะแปดสิบเซน ก็ถือว่าดีเลยแล้วก็ตรงนี้เป็นอ่างล้างจาน นี่นะ ใหญ่ๆโตๆกันไปเลยนะไม่ใช่ซิงค์นะเป็นอ่างเลยนะครับอ่างล้างจานนะ